ท้องฟ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ต้นตาลยืนตระหง่า ชาวนารอฝน บรรยากาศยามเช้าครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับ ต้นขาวต้นข้าวกำลังเขียว แต่น้ำแห้ง เพราะฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วครับผม ก็วันนี้มาลุ้นฝนตกอีกวันหนึ่งครับผม กับชาวนา ก็เห็นท้องฟ้ามืดครึ้มก็ดีใจกันครับผม ลุ้นกันอีกวันหนึ่ง น้องวัวกินหญ้าตามถนน ก็ต้นไม้ในสวนก็เริ่มขาดน้ำเหมือนกันครับ วันนี้ก็มาลุ้นฝนตกอีกวันหนึ่งครับผมอืมไม่ว่าต้นไม้ในสวนหรือนาข้าว ก็รอน้ำฝนเหมือนกันครับเมื่อกี้มีชาวบ้านแวะมาทักก็ตรงไหนมีดินชื้นต้นข้าวก็จะดูสดชื่นหน่อย ตรงไหนแห้งก็แห้งครับผม เพราะน้ำเริ่มแห้งแล้ว แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำ ข้าวก็ดูเขียวหน่อย ก็วันนี้มาลุ้นฝนกันอีกวัน ตรงนี้ที่ มีไม้ปักปักตรงนี้นี่ กั้นตะข่ายไว้ครับผม กั้นวัวกั้นควาย ไม่ให้ลงไปที่ท้องนา ก็ ฝากติดตามด้วยครับผม กับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็ อยู่กับท้องนา แล้วก็สวนเหมือนเดิม ลุ้นฝนกันครับวันนี้ ครึ้มตั้งแต่เช้าแล้ว บรรยากาศแบบนี้หลายวันแล้วครับผม แต่ฝนไม่ตกครับ ทำรั้วกั้น วัวกั้น ควาย กั้นไก่ ลงไปใน ในนาข้าว กั้นน้องหมาด้วย มีไก่เข้าสวนอีกแล้ว มาเขี่ยหาแมลง น้องไก่ ชอบเขี่ยหาแมลง ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกหลายวันแล้วครับผม น้ำลดไวมาก แต่วันนี้มาลุ้นอีกวันหนึ่งครับดูท้องฟ้า อึมครึมอย่างนี้ตั้งแต่เช้าแล้วครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วครับ ก็มีตกเริ่มตกโปรยปลายครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตกแรงหรือเปล่า และจะตกนานหรือเปล่าครับ อยากให้ตกนานแล้วก็ตกแรงกว่านี้หน่อยครับ จะได้ประหยัดน้ำ รดน้ำต้นไม้ด้วยครับ ต้นข้าวก็ได้น้ำ อาจจะโตไว ลุ้นฝนว่าจะตกนานไหม ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ มาลุ้นฝนด้วยกันครับผม